สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของอาการเลือกสวนะครับ ซึ่งความจริงนั้น กกต.ได้ประกาศรับรองไปแล้วนะครับสวจำนวนสองร้อยคน แล้วก็มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ถึงแม้นะครับจะประกาศรับรองไปแล้วนะ ลงราชราชกิจจานุเบกษาไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีความคลางแคลงนะครับสงสัยใน การทำหน้าที่ของกกต.นะครับ ครับ เรื่องนี้นั้นกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยได้บัญญัติไว้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าในการเลือกสวนะครับ หลังจากที่สวที่แต่งตั้งโดยคสช.นั้นได้หมดวาระลงนะตาม ตาตามบทเฉพาะกาลแล้วนะครับก็ถือว่าสวชุดนี้เป็นสวชุดแรกนะตามรัฐธรรมนูญนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ บทบาทและหน้าที่ของสวเนี่ยของกกต.ครับขอโทษนะครับบทบาทและหน้าที่ของกกต.นั้น ได้มีการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนว่า นะมีหน้าที่ที่จะต้องจัดการเลือกสว แล้วก็ในการเลือกนั้นเนี่ยนะครับกกต.จะต้องควบคุมดูแล ต้องควบคุมดูแลนะครับให้การเลือกนั้นเป็นไปด้วยความบริ บริสุทธิ์และเที่ยงธรรมนี่คือนี่คือประเด็นที่สำคัญนี่คือ keyword ที่สำคัญนะครับ นะต้องควบคุมดูแล แล้วก็สุจริตและเที่ยงธรรม ทีนี้เราคงต้องย้อนกลับมาครับเพราะว่ากระบวนการในการเลือกสวเนี่ยมันเสร็จสิ้นมีการประกาศรับรองไปแล้วครับต้องย้อนกลับมาพิจารณาดูนะครับว่า ในการเลือกในการจัดให้มีการเลือกสวนะที่ผ่านไปนั้น กกต.ได้ทำหน้าที่ควบคุมดูแลอย่างจริงจัง อย่างตั้งใจ นะ เพื่อที่จะให้ผลของการเลือกนั้นไม่มีข้อครหา หรือนะเป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมอย่างแท้จริงหรือไม่ นะครับตั้งแต่การรับสมัคร บุคคลที่จะประสงค์จะเข้ามาเป็นสวนะครับ แล้วแล้วก็มีการเลือกกันในระดับอำเภอ นะ จากอำเภอก็มาเป็นระดับจังหวัด จากจังหวัดก็มาเป็นระดับประเทศ ในแต่ละรอบนั้นผมก็ได้ยินข่าวคราวถึงการออกมาพูดถึงความไม่ชอบมาพากลนะครับ นะของการเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คุณสมบัติของคนที่เข้ามาสมัครครับว่า อาชีพที่กรอกลงไปในใบสมัครนั้นกับอาชีพจริงๆของเขานั้นมันอาจจะไม่ตรงกัน หรือนะครับมีคนออกมาพูดว่าในการเลือกสวเนี่ยคราวนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ระดับอำเภอเป็นต้นมานั้นมันมีการดำเนินการนะครับของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง นะครับซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเรียกกันว่า พรรคสีส้มหรืออะไรทำนองนี้ซึ่งผมไม่ทราบว่าสีส้มนั้นหมายถึงพรรคการเมืองใด แต่ว่าได้มีการจัดเตรียมนะครับหาคนที่จะเข้าไปทำหน้าที่เป็น voter นะตั้งแต่การเลือกในระดับอำเภอ นะ แล้วก็มาระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศ นี่เป็นกระบวนการของการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องของพรรคการเมืองครับ จนกระทั่งการเลือกนั้นมันผ่านมานะครับ นะจนถึงระดับประเทศ นะแล้วก็ได้มีการเลือกนะในระดับประเทศ เสร็จสิ้นลงซึ่งอยู่ในขณะที่มีการนับคะแนนของการเลือกในระดับประเทศเนี่ยซึ่งเป็นรอบสุดท้ายเนี่ยมันก็มีความไม่ชอบมาพากลนะครับ นะที่บรรดาผู้สมัครนะจำนวนไม่น้อยที่เขาเห็นกันว่าการ เลือกหรือการลงคะแนนนั้นมันน่าจะมีความไม่เที่ยงธรรม คำว่าไม่เที่ยงธรรมที่นี้หมายถึงก็มีการบล็อกโหวต นะบล็อกโหวตซึ่งเขาเห็นจากพฤติกรรมของการ เลือกนะของ คนที่ เรียกว่าทำหน้าที่ เป็น voter ก็ได้ นะ ก็มีลักษณะของ pattern ของการ กรอกเบอร์ของคนที่ต้องการเลือกนั้นออกมาในแบบเดียวกันครับ แบบเดียวกันนี้หมายถึงว่าเรียงตามลำดับหรือทำนองอย่างนั้นนะครับไม่ผิดเพี้ยนเลยในหกคนแรกของแต่ละสาขาอาชีพหรือเจ็ดคนแรก นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันเป็น pattern เดียวกันส่งผลให้คะแนนจากการเลือกสวของแต่ละอาชีพเนี่ยนะครับของ หกเจ็ด คนในแต่ละอาชีพนั้นมีคะแนนค่อนข้างสูง นะส่วนที่เหลือนั้นก็มีคะแนนอยู่ในระดับที่เรียกว่าปานกลาง ลงไปค่อนข้างต่ำ นะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเลือกเป็นสว ครับด้วยเหตุผลอย่างนี้นะครับหลังการเลือกผ่านไปแล้วนะบรรดาผู้สมัครจำนวนหนึ่ง นะเขาก็ เก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐาน นะที่ เขาจะนำไปสู่การดำเนินการต่อไปนะครับว่าการเลือกสวคราวนี้ซึ่งกกต.เป็นคนดำเนินการนั้น น่าจะมีความไม่ชอบมาพากลครับ ไม่สุจริตและไม่เที่ยงธรรม ก็จะไปแจ้งความให้ตำรวจนั้นเข้ามาดำเนินการแล้วก็ไป ร้องให้ศาลขอความเป็นธรรม เรื่องนี้เขามีหลักฐานผมก็ฟังนะครับว่าเขามีหลักฐานอะไรบ้าง นะซึ่งความจริงนั้นก่อนหน้านี้หลังจากการเลือกเสร็จแล้วนะก็ภายในห้าวันหลังการเลือกก็มีคนไปร้องกกต.จำนวนมากครับ นะรวบรวมได้ประมาณหกร้อยกว่าคำร้อง นะซึ่งผมก็ติดตามดูนะครับว่ากกต.จะได้สืบสวนสอบสวนหรือเชิญคนที่เขาร้องนั้นไปพบปะเพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นหรือไม่แต่จนแล้วจนรอดจนถึงวันที่กกต.ประกาศนั้นก็ไม่มีข่าวออกมาจากกกต.ว่าได้มีการดำเนินการในเรื่อง ที่มีคนไปร้องนั้นเสร็จสิ้นแล้วแต่ประการใดครับจนมีคนเขาบอกว่ากกต.ลุยไฟรับรอง มันก็พูดได้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นครับคือถ้าไม่มีการสืบสวนสอบสวนว่าเรื่องที่เขามาร้องนั้นนะครับมันมีข้อเท็จจริงไม่กระจ่าง ถ้ายังไม่กระจ่างแล้วทำไมจึงรับรองล่ะครับ เหตุผลที่รับรองก็บอกว่ารับรองไปก่อนครับ แล้วก็จะตามสอยทีหลัง ซึ่งคำพูดประโยคอย่างนี้ครับนะกกต.เนี่ยนะครับก็พูดมาตลอดตั้งแต่การเลือกตั้งสส ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรับรองไปก่อนครับ แล้วก็จะสอยทีหลังแต่ว่าผ่านมาเป็นปีแล้วครบปีแล้วผมไม่เห็นว่ามีสอยใครได้สักคนเดียวก็มีบ้างนะครับ แต่ผลการสืบสวนสอบสวนก็ไม่ทราบเป็นยังไงบ้าง นี่แหละครับนี่คือเอ่อความคลางแคลงสงสัยของประชาชนว่าเขาไม่เชื่อครับ ว่ากกต.นั้นจะทำตามที่ได้พูดไว้คราวนี้ก็เหมือนกันครับบอกเลือกไปก่อนฮะโทษรับรองไปก่อนครับสวสองร้อยคนแล้วจะตามสอยทีหลังครับ ไม่ต้องอะไรมากแค่ขนาดไปตัดสิทธิ์เขาคนหนึ่งจาก คนที่เป็นสวในกลุ่มอาชีพหนึ่งตัดเขาออกไปให้ใบส้มเข้าไปนี่เขาก็ยังจะกลับมาฟ้องตายเลยครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมไม่เชื่อนะครับโดยส่วนตัวผมไม่เชื่อว่ากกต.จะทำอะไรเพิ่มเติมนะหลังจากได้มีการรับรองสวครั้งนี้ไปแล้วครับ นะก็เหมือนกับว่า เงียบหายไปนะครับนะเหมือนกับสายลมแสงแดดซึ่งไม่มีอะไรเลยครับนะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าการที่มีผู้สมัครนะจำนวนหนึ่งครับไปแจ้งความกับตำรวจให้มาดำเนินคดีกับกกต.นะครับทั้งเจ็ดคนรวมทั้งเลขาธิการอีกหนึ่งเป็นแปดคนเนี่ยนะครับก็มีเหตุผลมีน้ำหนักที่สมควรจะทำได้ครับนะว่าว่าทำไมจึงได้ ไม่เห็นถึงความเรียบร้อยในการเลือกสวคราวนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากกต.นั้น ควบคุมดูแลให้การเลือกนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมันก็คงไม่มีคนมาร้องนะครับ หรือถ้ามีก็ไม่มากขนาดนี้ครับ แต่ถ้ามันร้องกันมากขนาดนี้และแต่ละคำร้องนั้นมีหลักฐานเพราะการร้องต้องมีหลักฐานนะครับจะไปร้องลอยๆไม่ได้นะถ้าร้องการร้องถ้าการร้องนั้นเป็นการร้องอาจเป็นเท็จนี่ก็มีความผิดเหมือนกันนะครับ เรื่องอย่างนี้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าใครจะไปร้องได้ครับนะเพราะฉะนั้นนะถ้ามีการควบคุมดูแลให้การเลือกสวคราวนี้ผมยังยืนยันนะครับนะอย่างเข้มงวดตั้งแต่นะเริ่มต้น มาจนถึงเสร็จสิ้นกระบวนการในการเลือกมันก็คงจะไม่มีคนไปร้องมากขนาดนี้ แต่นี่มันเยอะเหลือเกินนะครับครับเรื่องอย่างนี้นะผมคิดว่า กกต.นั้นน่าจะ ตัดสินใจนะรับรองโดยที่ไม่ ไม่ได้ฟังนะครับเสียงของประชาชนซึ่งผมไม่ทราบมีจำนวนมากน้อยขนาดไหนแต่โดยส่วนตัวนั้นผมเป็นคนหนึ่งครับที่ผมเห็นว่าการเลือกสวคราวนี้นั้นนะน่าจะนะไม่มีความสุจริตและ ไม่มีความเที่ยงธรรม นะครับก็ ครับตามดูกันต่อไปครับในเมื่อเรื่องมันเลยเถิดมาถึงป่านนี้แล้วตามดูนะกกต.ว่าจะสอยยังไง ตามดูผลการสืบสวนสอบสวนของตำรวจแล้วก็ตามดูการพิจารณาของศาลซึ่งได้มีการไปร้องไปยื่นร้องเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ตามดูบทบาทและการทำหน้าที่ของสวชุดนี้ครับ นะซึ่งเรียนตามตรงว่าผมก็ไม่ได้ให้น้ำหนักมากนะครับแต่ก็ต้องตามดูครับในเมื่อเขาเข้าไปแล้วกกต.รับรองแล้วเป็นไปตามกฎหมายแล้วต้องดูว่าเขามีอิสระ อย่างแท้จริงในการที่จะตัดสินใจพิจารณาหรือศึกษานะฮะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสวหรือไม่ในฐานะของสภาสูง มีหน้าที่พิจารณากลั่นกรองแต่งตั้งองค์กรอิสระกลั่นกรองกฎหมายที่ถูกส่งขึ้นมาจากสภาล่างก็คือสภาผู้แทนราษฎร นะครับว่าเขามีอิสระในการตัดสินใจหรือว่าจะทำอะไรทีหนึ่งก็ต้องดูนะคนที่ จัดสรรให้เขาเข้ามาทำหน้าที่เป็นสว ถ้าอย่างนี้ครับบ้านเมืองมันจะไปไม่รอดนะครับ นะสั่งซ้ายหันก็ซ้ายสั่งขวาหันก็ขวาหันสั่งเดินหน้าถอยหลังได้หมดอย่างนี้ครับและถ้าเป็นจริงตามข่าวนั้นร้อยสาม ร้อยยี่สิบคนอย่างน้อย นะครับในยี่สิบสาขาอาชีพอาชีพละหกคนนะครับนะ แล้วก็ น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนครับหรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้ครับหนึ่งร้อยสามสิบหรือหนึ่งร้อยสี่สิบคนถ้าอย่างนี้นี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วนะครับ นะสวนั้นนะถ้าเป็นเช่นนี้จริงนะครับนะก็จะกลายเป็นสวเด็กดีหรือไม่ก็สวฝักถั่วก็อาจเป็นได้ครับต้องตามดูครับนะถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องประนามกันนะ นะประนามทั้งคนที่ไม่มีจิตวิญญาณของความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ประนามพรรคการเมืองที่เข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องในการได้มาซึ่งสวนะจำนวนนี้ครับครับผมคงไม่ให้ความเชื่อมั่นในการทำงานของกกต.ชุดนี้ หรือชุดไหนก็ตามแต่ครับที่เข้ามาได้ชื่อแต่เพียงว่าเป็นกกต.แต่ว่ามิได้มุ่งมั่นนะฮะมิได้มุ่งมั่นที่จะทำให้การเลือกตั้งหรือการเลือกนั้นเป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมอย่างแท้จริงครับก็ขอไว้อะไรนะครับนะขอไว้อะไรกับกกต.ชุดนี้นะครับแต่ก็ต้องตามดูกันต่อไปครับสำหรับเรื่องกกต.นั้นผมจะพูดนะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเรื่องของการเลือกกกเลือกสวโดยกกต.ชุดนี้ครับที่เหลือก็เป็นการตามดูครับอาจจะออกมาพูดอีกก็ได้นะครับถ้าเกิดผลของการดำเนินการนั้นมันออกมาเป็นอย่างไรครับเช่นนะศาลรับความร้องรับเรื่องไว้พิจารณาหรือตำรวจมีการสืบสวนสอบสวนอย่างจริงจังหรือไม่อย่างไร นะครับก็คงต้องตามดูกันต่อไปครับคลิปนี้ก็คงจะยุติเรื่องของผลของการเลือกสวของกกตชุดนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับก็ตามดูกันต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ